ตอนนี้เรากำลังจะไปทางขึ้นดอยสุเทพค่ะ น้องผักบุ้งก็ทำการใส่บาตรพระอยู่ค่ะ
อันนี้นะคะมาใส่บาตรตอนเช้า มีอันนี้ด้วย เจ้าถิ่น
อันนี้ก็คือของใส่บาตรของเราทั้งหมดนะคะ ตอนนี้น้องผักบุ้งกับคุณแม่ก็ทำการใส่บาตรพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือหนาวมาก น้องผักบุ้งกับคุณแม่ก็มาไหว้พระนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องผักบุ้งก็ต้องไปหาอะไรกินนะคะ เพราะหิวมาก แล้วเราก็อยู่ที่ร้านโกเผือกโกดำค่ะ ก็คนชาไทยให้แม่เรานะคะ และแล้วอาหารก็มาเสิร์ฟน่ากินมาก ผักบุ้งก็จะมาชิมสังขยานะคะ แต่เป็นแบบสีสัน
ไม่เคยกินสังขยาสีเหลือง
มีใครเคยกินบ้าง
อืม
อร่อยไหมลูก สีฟ้าอร่อยไหมคะ
เนี่ย
เดี๋ยวเราจะถามว่าสีอะไรอร่อยที่สุดนะ
ปกติกินแต่สังขยาสีเขียว ตอนนี้กินสังขยาสีชมพูแล้วนะคะ
มันเหมือนกันอะ
อ๋อเหรอ แต่มันมีสีเฉยๆเหรอลูก
อันเนี้ยปกติสุดอะ
อ๋อเหรอ
สีเขียวอะ
<laughs>
เรื่องของสุด
อันไหนอร่อยสุด
อันนี้
สีชมพูเหรอลูก
หลังจากนั้นผักบุ้งก็กินไม่หยุดเลยค่ะ
อร่อยใช่ไหมล่ะ ดูสิ มีคนมาตามกินกับผักบุ้งแน่นอน
คืออร่อยจริงๆค่ะทุกคนมาลองกินดูนะคะ บ๊ายบาย